BUS Official Light Stick Tutorial โหมดการใช้งานทั่วไปและคำแนะนำในการใช้งานบ๊อบครับ การเปิดใช้งานบ๊อบ ขั้นแรก หมุนด้ามของบ๊อบออก และจะพบช่องใส่ถ่าน 2. ใส่ถ่านขนาด 3A จำนวน 3 ก้อน จากนั้นนำช่องใส่ถ่านใส่กลับเข้าในด้ามของบ๊อบ และประกอบกลับเข้ากับส่วนหัว หมุนปิดให้แน่นและสนิทครับ
วิธีการใช้งานบ๊อบ กดปุ่ม Shine หนึ่งครั้งเพื่อเปิดบ๊อบ กดปุ่ม Shine อีกหนึ่งครั้ง เพื่อเปลี่ยนโหมดไฟ LED ซึ่งมีทั้งหมด 4 โหมดครับ 1. Blink กระพริบช้า 2. Flicker กระพริบเร็ว 3. Dimming หรี่แสง 4. Rainbow ไฟสีรุ้ง และถ้ากดปุ่ม Shine อีกหนึ่งครั้ง จะเป็นการปิดบ๊อบครับ
ภายในกล่องจะมีสายคล้องข้อมือ ซึ่งสามารถเอาไปร้อยเข้ากับห่วงที่อยู่บริเวณด้ามจับของแท่งไฟ จากนั้นก็คล้องข้อมือได้แบบนี้เลยครับ
การใช้งานอุปกรณ์เสริม 1. แขนของบ๊อบ ข้อควรระวังในการปรับแขน แขนของบ๊อบสามารถปรับเลื่อนไปด้านหน้าและด้านหลังได้ แต่โปรดระมัดระวังอย่าหมุนแขนให้เกินระดับหน้าอกของบ๊อบ เพราะจะเป็นการหมุนเพื่อปลดล็อกแขนออกจากตัวของบ๊อบแทนครับ
การถอดแขนสำหรับการพกพา ภายในกล่องจะมีฝาปิดช่องแขน สำหรับเบียร์ที่ต้องการถอดแขนออกในระหว่างการดูคอนเสิร์ต สามารถถอดแขนออกแล้วใช้ฝาปิดนี้ใส่แทน เพื่อป้องกันฝุ่นหรือความเสียหายได้เลยครับ
2. Toy Stand วิธีเปลี่ยน Toy Stand หมุนด้ามจับของบ๊อบออก แล้วนำ Toy Stand มาหมุนใส่กับตัวบ๊อบให้แน่นและสนิท เพียงเท่านี้นะครับ เจ้าบ๊อบก็สามารถตั้งโชว์ได้อย่างมั่นคงแล้วครับ
3. โคมไฟ การใช้งานเป็นโคมไฟ เมื่อนำบ๊อบมาต่อเข้ากับ Toy Stand บริเวณด้านหลังของบ๊อบจะมีช่องสำหรับเสียบสาย USB-C ทุกคนสามารถนำสาย USB-C มาเชื่อมต่อกับอะแดปเตอร์เพื่อเปิดใช้งานเป็นโคมไฟได้ทันทีเลยครับ
โหมดการใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน BUS Official Light Stick ทุกคนสามารถดาวน์โหลดและติดตั้งแอปพลิเคชัน BUS Official Light Stick ได้ผ่าน Store ของระบบปฏิบัติการในโทรศัพท์มือถือได้ทุกรุ่นครับ
วิธีการเชื่อมต่อบลูทูธ เปิดแอปพลิเคชันและกดที่เมนู Self Mode จากนั้นกดปุ่ม Shine 2 ครั้ง เพื่อเข้าสู่โหมดการเชื่อมต่อบลูทูธ หากไฟ LED บนแท่งไฟเปลี่ยนสีตรงกับที่แสดงในแอป ให้กดที่เมนู Connect เพื่อยืนยันการเชื่อมต่อ เพียงเท่านี้ก็พร้อมใช้งานแล้วครับ
ฟังก์ชันในเมนู Self Mode Color Control สามารถเลือกสีไฟ LED ได้อย่างอิสระ พร้อมปรับระดับความสว่างได้ตั้งแต่ 0% ถึง 100%
Mood Lamp โหมดโคมไฟมีให้เลือกทั้งหมด 4 แบบ 1. Blink กระพริบช้า 2. Flicker กระพริบเร็ว 3. Dimming หรี่แสง 4. Rainbow ไฟสีรุ้ง
ฟังก์ชันในเมนู Concert Mode เมื่อเข้าร่วมคอนเสิร์ตของพวกเราบัส ให้กดเข้าสู่เมนู Concert Mode เพื่อเชื่อมต่อกับระบบควบคุมแท่งไฟของงาน ซึ่งจะ sync สีและจังหวะแสงตามโชว์แบบเรียลไทม์ครับ แล้วเจอกันในคอนเสิร์ตนะครับทุกคน
I'm a transformer.